นี่ฝนไม่ตก แต่ดูท่าทางจะครึ้มๆเนอะปะ มีใครใน
ก็แพนไปดูวิวครับ มา
วิวหลักล้าน
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่ทายันรีสอร์ทกาญจนบุรีนะครับ สวัสดีครับ
มาถึงแล้วทายันรีสอร์ทนะคะ
จังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ห้องสวยถูกใจไหมคะ
สวยมาก
ลองเข้ามาชมห้องกันดูนะครับ
จะบอลเข้ามาเร็ว สวยมากๆเลยค่ะ ห้องน่าพักมากๆเลยนะคะ อันนี้เมื่อ2 ปีที่แล้วยังไม่มีนะคะ เราเคยมาพักที่นี่แล้วเมื่อ2 ปีตอนช่วงโควิด ยังไม่มีส่วนนี้นี่ทำพัฒนาใหม่ดูสิ สวยงาม
ทีวีก็จอใหญ่ๆเลยนะ
หรูหรา หรูหราชอบโซฟาตัวนี้ โซฟาตัวนี้ค่ะ
แพนออกไปก็จะเจอนั่นเลย
เปรี้ยวปี๊ดเจมบอลเข้ามาสิลูก เข้ามาลูก
เจมเข้ามาลูก
เข้ามาเร็ว
หน้าห้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ บรรยากาศดีๆ
ช่วงนี้ฝนตกหนักนะคะ น้ำจะแดงนะคะ น้ำจะเยอะมาก เพราะว่าฝนตกพายุเข้า ช่วงวันนี้เป็นวันที่ 30 กันยายนนะคะ เป็นหน้าฤดูฝน เรามาพักที่กาญจนบุรีเนี่ย3 วันแล้ว นี่วันที่ 3 แต่ว่าเราเปลี่ยนที่พักไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นที่พักที่ 2 ที่เราพักนะคะ น้ำท่วมท้น ฝนตกหนักตลอด 3 วัน วันนี้ยังไม่ตกนะคะ แต่มีโอกาสจะตกเนี่ยดูฟ้าครึ้มมาเลย นะ เดี๋ยวเรา
นี่กำลังจะสั่งหมูกระทะไม่ใช่เหรอ
ใช่ หมูกระทะเยียวยาจิตใจเราได้ มีหมูกระทะด้วยนะคะ ที่พักที่เนี่ยมีหมูกระทะ มีเครื่องดื่มการบริการ มีอาหารเช้าด้วย ที่พักที่นี่ห้องนี้เท่าไหร่นะ 3,300
3,300
3,300 ค่าเจมบอลอีก 200 เป็น 3,500 ต่อ
200 บาท
1 คืน
ครับผม
ค่ะ มีห้องราคา 1,400 1,600 ประมาณนี้ค่ะ หลักพันอยู่ด้านนู้นนะคะ
ครับผมจะไม่ใช่เป็นห้องสวีทอย่างนี้นะครับ
ด้านนู้น
อันนี้เป็นห้องสวีท
ไม่ใช่ห้องแบบนี้ค่ะ อันนี้ห้อง
ห้องสวีทเลยครับ
ที่แพงที่สุดของเขาแล้วที่แบบ number one บรรยากาศดี ธรรมชาติสวย มีจากุซี่ด้วยเนอะ
จากุซี่ใช่ครับเดี๋ยวเย็นๆจะมาเล่นกัน
เดี๋ยว ช่วงเย็นๆ ช่วงนี้ตอนนี้ยังแบบเพิ่งเข้ามาแอร์ยังไม่เย็นเลยอะร้อนมาก ดูสิระเบียงที่ใหญ่มากเลยเนาะ แน่นอน รู้ไหมที่พักอะสำคัญสุดคือความสะอาด อันนี้นะซาร่าขอบอกเลยว่าความสะอาดที่ซาร่าเลือกเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วเวลาจะไปพักที่ไหนเนี่ย ขอที่นอนที่สะอาดสะอาด ที่พักที่สะอาดสะอาดซาร่าแบบชอบมาก ที่เหลือเราตัดสินใจลองลงมานะคะ แต่อันนี้ perfect ค่ะ ไปเข้าห้องน้ำโน่นไป มานี่ หน้าหมา
ที่นี่ก็
เปิดไฟ
ส่วนในครัวก็จะมี เครื่องทำน้ำอุ่นไม่ใช่ครับเตา กาน้ำร้อนให้นะครับถังน้ำแข็งให้
น้ำร้อนมีเสื้อให้ด้วยนะป๊า ป๊าคะเขามีให้ด้วย เสื้อคลุมนะคะ
มีเสื้อคลุมอาบน้ำให้ด้วยนะครับ
สวยงาม
ลองดูห้องน้ำครับว่าจะหรูหราไหม ว้าวที่รัก
มีไดร์เป่าผมให้ด้วย
ห้องน้ำที่รักที่เอาไปอาบจากุซซี่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ทะลุกลับมาในห้องน้ำได้ อ่างจากุซซี่ก็จะมองเห็นแบบวิวนั่นเลยนะครับ คืนนี้ว่าประมาณสัก4 ทุ่มจะอาบหน่อย เห็นไหมครับ
อันนี้ก็ยังไม่เปิดนะยังไม่
เดี๋ยวจากุซซี่เราจะใช้ตอน4
เปิด
โมงเย็นนะครับ แล้วมองออกไปก็จะเห็นวิวอย่างนี้เลย
รอบๆนี้ด้วย
น่ารักครับ
สวยงาม
สวยงามเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรพร้อมครับ โอเคครับ
ที่สำคัญคือสะอาดมากค่ะชอบความสะอาดของ ที่พักที่นี่นะคะ น้ำนี่ถ้าทางจะต้องแบบทางแม่ เจมส์จะทำไม เจมส์ครับ เจมส์มานี่
เจมส์เดี๋ยวหล่น
เจมส์มานี่ลูก
เจมส์บอนด์
เร็วๆ โอ้ย เดี๋ยวหล่นเร็วๆลูกมานี่มา มาดูแม่แช่น้ำมาตรงนี้เร็วๆ มาดูกันเร็วๆเร็วๆ นี่ฝนไม่ตกแต่ดูท่าทางจะครึ้มๆเนาะปะ อันนี้ก็ได้ช่วงได้เวลาที่เรา ทำไร
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปแล้วก็แช่อ่างจากุชิกัน สวยสวยแหละที่เนี่ยเดี๋ยวให้ดูมุมข้างหลังนะ
เหมือนว่าห้องฉันก็เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอ้เวลานะหยุดเคลื่อนไหวมันไม่มีเหงาอีกต่อไป โปรดจากนี้
มีกิจกรรมด้วยนะคะที่ทายัน
ฉันมีเธอ
หมูกระทะต้องมา
เธออยู่ตรงนั้น
หมูกระทะเยียวยาจิตใจคุณได้
ยืนอยู่ข้างฉัน
อาหารแบบอื่นอะนะคะ
เคยแม้แต่ฝัน
ก็สั่งได้แต่วันนี้เราอยากกินหมูกระทะ
ว่าจะได้พบเธอ
กินหมูกระทะ
โดยไม่ต้องตามหา
ไม่แปลก
ใคร
มากินหมูกระทะกัน
เมื่อเธอครอบครองฉัน
มาแพนไปดูวิวครับมา
วิวหลักล้าน
หมูกระทะจะเยียวยาทุกอย่างนะ
เคยอกหักผิดหวังหมูกระทะช่วยได้หมด
พอแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายในน้ำกันเลยนะ
ฮะ
เรากำลังจะไปเดินไปสะพานข้ามแม่น้ำแควกันนะครับ
ทานข้าวก่อน
ทานข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปทานข้าวในแพกัน เขาชื่อว่าแพ floating
แม่ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ โอ้ก็มีของขาย
สองข้างทางมีของขายด้วยนะครับ
เข้ามา
เดี๋ยวเราค่อยมาเดินกัน นะครับ กินข้าวก่อนดีกว่า
ค่ะ ว้าวสวยมากเลย สวยมากๆเลยอ่ะ ไป
มองจากที่ร้านนี้ก็จะเห็นสะพานข้ามแม่น้ำแควเลยนะครับ อ๋อนี่เขามีทัวร์นี่เขาบอก
วันนี้ติดตรงสะพาน
เดี๋ยวเราจะเดินไปสะพานข้ามแม่น้ำแควกันนะครับ อยู่บนหัวเราแล้วสะพานข้ามแม่น้ำแคว
อาหารน่ากินมากๆเลยอ่ะ
อันนี้เปิด8 โมง ริเวอร์แคว
วันนี้
ฟู้ดติ้ง
เราทานไม่ได้เพราะว่าเขามีทัวร์เหมาหมดทั้งแพเลยอะค่ะคณะครูอาจารย์เหมาเกลี้ยงเลยเราเข้าไปทานไม่ได้แค่ถ่ายบรรยากาศให้ดูเฉยๆนะคะเดี๋ยววันหลังเราจะเข้ามาทานแล้วก็รีวิวอาหารให้ชมกันแต่วันนี้ไม่ได้เสียดายมาก นี่ก็อยากกินเนี่ย ตอนนี้ก็ถึงสะพานแม่น้ำแควแล้วนะคะก่อนที่จะไปสะพานแม่น้ำแควเนี่ยเดี๋ยวซาร่าจะพาไปทานข้าวที่แพแถวๆนี้นะคะข้างหลังนี้ก็น้องๆเข้ามาเที่ยวกันเหมือนกันค่ะไปทานข้าวกัน
เดี๋ยวรอเด็กๆถ่ายรูปเสร็จก่อน
<laughs> มีโอกาสถูกมากกว่า
ตอนนี้จะมี54 54ข้างหน้า
อันนี้มันดีกว่าเหรอ
ก็จะมี54ข้างหน้าข้างหลัง
อ๋อ54 54
และนี่ก็คือนะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ เรามาถึงแล้ว จุดเช็คอินหรือแลนด์มาร์คของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
มาถึงยังร้านอาหารตลาด
ตรงนี้ก็เป็น ตลาด
น่าเดินมากเลยมีเสื้อผ้าอาหาร มีหลายแบบมากเลยเดี๋ยวจะเดินนะเดี๋ยวไปทานข้าวก่อนเดี๋ยวพาทุกคนเดิน แล้วตอนแรกจะกิน อาหารริมแพแม่น้ำนะแต่ว่าทัวร์เขาลงเขาจองกันทั้งแพกินไม่ได้ต้องมานั่งกิน กะเพราเนื้อ
เพราะว่าหิวมากขี้เกียจเลือกแล้ว
หิวมาก เรื่องแหละเดี๋ยวลองชิมดูนะว่าอร่อยไหม ว่าไม่ได้นะ อร่อย
นี่ครับร้านตามสั่งครับ
ร้านพี่เขาเนี่ย
ตามสั่งเลย แล้วก็หันไปทางโน้นก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วครับติดเลย
ปลาอร่อย อร่อย
เดี๋ยวจะมีส้มตำด้วยนะครับรอดูส้มตำ
อร่อยมาก
อันนี้ก่อน มา เขาว่าอร่อยมาก ซาร่าบอกว่าอร่อยแต่ว่าผมมันสายเผ็ดเผ็ด
ไปดูสิ
ต้องพริกนิดนึง
ว้าย จะไหวหรือ
โอ้สบาย
ค่อยๆกินนะเดี๋ยวสำลักเพราะพริกเยอะ เป็นห่วงเป็นห่วงรู้ว่าหิวอยู่
ใช้ได้เผ็ด
ก็เผ็ดดีเธอตักพริกกันอ่ะ
เดี๋ยวรอดูส้มตำครับนั่งสั่งส้มตำอยู่ ไปนะครับ ได้ครับได้ครับ ส้มตำไปไหนละ คุณซาร่าเป็นคนชิมเนาะ
เอ้า <laughs> เกือบไปแล้วนึกว่ามะเขือมะนาว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
บางร้านเขาก็ใส่มะเขือให้ค่ะ
ไงครับ เผ็ดป่ะ
ยังไม่เผ็ดคำแรกยังไม่เผ็ด
อืม
รสชาติเปรี้ยวเปรี้ยวหวานนะคะครบ3รสแหละ กลิ่นปลาร้ามาแบบเต็มเต็มเลย
ได้โอเคเลย
ปลาชอบรสนี้ใช่ไหม
มีหวานหวานด้วยโอเคมา
ปลาร้ามาแต่เต็มเต็ม
ได้อร่อยนะ
อร่อยสิ
ก็รู้หมดแล้วใช่ไหม
ข้าวผัดก็มา
โอ้โหร้อน
เดี๋ยวปลักไฟเดี๋ยวกระทุ่ง
อิ่มแล้ว
ฉันให้ฉันก็ปล่อยอิ่มด้วยกัน
วันนี้วันศุกร์พวกเนี้ยเขามาอย่างหนูเล็กเขาไม่ได้ขายข้าวแล้วก็ขายพวก
อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วครับ
กล้วยทอดอะไรต่ออะไรขายกล้วย
อิ่มแล้วตาลอยเลยด้วย เดี๋ยวจะไปเดินสะพานแม่น้ำแควละ
ขายอยู่ข้างนอกตรงเนี้ย
มาเดี๋ยวก็รู้
ไม่ใช่ตอนนี้ใช่ไหม แล้วมาเร็วๆ ป้านั่นไงคุณยายคนนั้นน่ะที่เราซื้อข้าวให้อ่ะแกขายอยู่ตรงนี้
ขายของ
น่าสงสารแกเนาะ ที่ซื้อข้าวผัดให้แกกล่องนึงเยอะ โอ้แกนั่งตากแดดเลยอ่ะ
นี่ยืนตรงนี้ แล้วเราก็มาถึงแล้ว สะพานข้ามแม่น้ำแคว นี่ดูฝั่งนู้นน่ะมีแบบว่าร้านอาหารแคมปิ้งฝั่งนู้นน่ะ
อันนั้นคนเหรอป๊า ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงเช้านะคะ แดดกำลังดีไม่ร้อนมากนะคะ ถ้ามาตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายรับรองได้ ไม่เกรียมปะไปเดินกันต่อ
เดี๋ยวเราจะไปที่นี่กัน
ที่ไหน
สกายวอล์คของกาญจนบุรี
ปะ
ก่อนถ่ายยังอ่ะ
ถ่ายแล้ว <laughs> ป้าค่ะต
อย่าให้เอียง
อนนี้เราก็ได้เดินมาประมาณสักครึ่งสะพานแล้ว เดินต่อไม่ไหว
แดดร้อนมาก
แดดร้อน นี่แค่10 โมงนะ 10 โมงยังร้อนเลย ถ้าใครมาตอนบ่ายๆนะ อย่าให้พูด แล้วเราจะไปไหนกันต่อนะคุณ
ไปสกายวอล์คครับสะพานกระจก
สะพานกระจกสกายวอล์กนะ
เดี๋ยวเจอกันสกายวอล์คนะ
โอเค ไปแล้ว โอ้ย คุณเอเขาเป็นคนขี้ร้อนมาก อย่าคาดหวังว่าจะได้อยู่ตรงที่มีแดดนานๆนะคะ ไปกันค่ะ ห้ามรถทุกชนิดผ่านคุณจะไปทางนี้หรือเปล่า ตรงไหนอันนี้ก็มีมาตรงเทศกาลพอดีนะคะ เห็ดโคนของดีเมืองกาญจนบุรี ตอนนี้เรากำลังจะหาทางไปสกายวอล์กนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ เขาจะเปิดงานนะคะ จะมีร้านค้าขายของเยอะแยะเลย แต่ตอนนี้เรามาประมาณ 11 โมงเช้านะ มันก็ยังไม่มีร้านค้าเปิดนะ อันนี้มุ่งหน้าเพื่อที่จะไปสกายวอล์กนะคะ ไม่รู้ว่าสกายวอล์กเปิดหรือยัง เราจะลองไปดูกันนะคะ
นะสกายวอล์กนะ
นี่ใครเนี่ย
แมวเหมียวไงน้องทอง
<laughs> น่ารักจังเลยเจมส์ครับเร็วๆมานี่ก่อนรอป๊าป๊าก่อนไปนู่นแล้วป๊าป๊าไปเลย
น้องทอง เจมบอนมานี่
น่ารักมากเลย
เจมหยุด
อันนี้แมว
หยุด น้องทองไง
ของคนในงานที่มาขายของเขาล่ามไว้เห็นไหมเนี่ย
อ่ะให้เธออุ้มบ้าง
ไม่เอา
น้องทองไงจะใครล่ะ นี่นะครับถึงแล้วนะครับทางขึ้นสกายวอล์กนะครับ
มานี่จะมาดูนี่เล่นกับน้องเหมียว
สกายวอล์กนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
นี่เนาะกลัวเหมียว
เดี๋ยวเราต้องเดินไปถามค่าใช้จ่ายว่า ค่าใช้บริการ
มาเดินตามแม่มา
ขึ้นไปเดินบนสกายวอล์กเท่าไหร่ นะครับ มันก็จะเป็นสะพานกระจกนะครับ เหมือนที่เมืองจีนอย่างนั้นนะครับแต่นี้มันอยู่ที่กาญจนบุรีครับ เดี๋ยวผมไปถามราคาก่อนครับ ตอนนี้เราขึ้นลิฟต์นะครับจะขึ้นไปสกายวอล์กกันแล้วนะครับตื่นเต้นไหมครับคุณทองเติม ตื่นเต้นไหมครับ เราจะขึ้นไป4ชั้นเลยนะคะ
ไม่อะ
อันนี้คือสกายวอล์กนะคะส่วนของสกายวอล์กนะครับ
เขาไม่ให้ เอาไม้เซลฟี่กระโปรงกระเป๋าอะไรมาเลยเขาจะมีนี่ค่ะ ถุงใส่ที่เท้าให้อย่างนี้ค่ะ
เปิดประตูออกมาแล้วครับสกายวอล์ก ออกมาแล้วนี่เขาเรียกว่าสกายวอล์ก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 
ถ้ากลัวความสูงก็ไม่ต้องว่ากันเลยทีเดียว เราจะเดินไปทางไหนก่อน
เดินไปก่อนเถอะ เฮ้ยเสียวเหยียบโค้งดีกว่า
หวาดเสียว
<coughs>
น้ำแปลกเลยอ่ะ
กล้าไปได้ยังไง กล้าไปได้ยังไง
ฟ้าเดี๋ยวก่อนแล้วทำไมเวลาเธอเดินเธอต้องทำอย่างนี้ด้วยอ่ะ
อ้าวเหยียบโค้งไว้ก่อนนะเสียวอ่ะ
สรุปเธอก็กลัวเหมือนกันใช่ไหม
เสียวดิ
เฮ้ย ฟ้าไม่เดินไม่ไหว
<laughs> เสียวเหมือนกันนะเนี่ย
กลัวเหมือนกันนะเนี่ย เราจะไปไหม
ฮะ
เราจะเดินไหมทำไมเขาเดินชิวๆกันจังเลย
เขาบอกว่าอย่าดูพื้นให้มองข้างหน้า ไม่เอาแล้วเสียว
เออ ไม่อยากเดินแล้ว โอ้ยเดินนิดเดียวพอแล้วป้าฉันไม่เดิน
มองกว้างๆมองไกลๆ
แล้วเราจะเดินไปทรมานตัวเราเองทำไมเนี่ย
ฮะนี่คือสกายวอล์คเฮ้ยพอเริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้ว
เอ้ย โหป้า
อย่ามองพื้นอย่ามอง
ทำไมต้องเสียงดังด้วยวะเนี่ย
อย่าเขาดิอย่ามองพื้นแค่นั้นเอง มองพื้นแล้วมันเฉียวเฮ้ยทางนู้นน่าเดินกว่ามันกว้าง
อุ้ยแต่เฮ้ยเล็กนะตกใจเนี่ย
เฮ้ยมองไกลๆไว้
โอ้ยไม่เอา ไม่อยากเดินแล้ว
เดินไปเถอะนะ ไปแล้ว
ไม่อยากเดิน ไม่อยากเดินแล้วบอกตรง
สกายวอล์ก
ฉันเดินแค่นี้ได้
ได้
ไม่อยากเดินแล้วอะ
จริงๆมันสวยมากนะครับ <coughs> แต่ขามันเริ่มสั่นครับผม
ไม่เห็นมีความสุขกับการเดินแบบ
<laughs> ขามันสั่นๆครับมันจะไม่ไหวนะครับเนี่ย ไม่เสียวเหรอเสียวไหม <laughs> ขามันสั่นๆนะครับลักษณะแล้ว
ป้าไม่ไหวแล้วเดี๋ยว ป้าว่า ป้าลงดีกว่า
มันก็สวยนะครับแต่ว่าเสียว
ป้าถ่ายรูป
โอ้โห
ไม่กลัวกันเลย
ไว้เก๋าสุดยอดอ่ะ
รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วเราปีจังเลยอ่ะ
ไม่กลัวเลยอ่ะ
ให้มาถ่ายให้ก็ได้นะ
ขาไม่สั่นเลย
ก็ไม่ ทำไมเราขาสั้นวะ เดินไปไม่ถึง19เลยขอบอก
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะเป็นไงบ้างคุณทองเติม
ใคร
คุณทองเติม คุณซาร่าไหมครับคุณซาร่ามาทางนี้หน่อยครับมาทางนี้หน่อยค่ะ
ทางนี้สิให้เห็นบรรยากาศนี้ด้วย เป็นยังไงเหรอขอบอกเลยไม่ต้องจ่อใกล้
เป็นไงบ้าง
<laughs> ก็ได้เห็นวิวเมื่อกี้เนี่ยขอบอกเลยตอนแรกนะบอกว่าถ้าทางจะไหวเมื่อกี้ไปแป๊บเดียวเองอะไปตรงมุมเนี้ยค่ะที่คุณป้าคุณลุงเขายืนตรงนี้ ไม่ถึง19ขาสั้น
อืม
อย่างคลิปที่เห็นนั่นแหละ
อืม
นะคะถ้าใครกลัวความสูงไม่ต้องขึ้นมานะคะ มันน่ากลัวสำหรับเรานะสำหรับคนอื่นอาจจะรู้สึกว่ามันสนุกดีนะสำหรับเราไม่ไหว
อืม ยักษ์ชอบป้ายคำว่ากาญจนบุรีตรงนั้นแล้วมีองค์พระสวยๆอ่ะ
เห็นแล้ว ลูกเห่าอย่างแล้ว
นี่ครับอันนี้แพเทคแพ
นะ
เฉลิมชัยเป็นแพเทคนะครับ